นี่ครับก็
กัปตันเจครับชนาธิปสงกสิน
ช่วงเวลาที่ รอคอยครับ
ครับ รอจังหวะ ให้พร้อมจะได้ดีใจพร้อมๆกันนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับ แชมป์อาเซียนครับแชมป์ซูซูกิครับ ครั้งที่หกครับ
เราทำสำเร็จนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยเลยครับ
หลังจากที่ ครั้งที่แล้วครับปีสองพันสิบแปดเราก็เข้าแค่รอบรองชนะเลิศนะครับนี่เป็นความยอดเยี่ยมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับ เป็นภาพที่ แฟนบอล
ความสุขต้อนรับปีใหม่พอดีนะครับสำหรับแฟนๆกีฬาแล้วก็พี่น้องชาวไทยนะครับ
ใช่ครับ